วัสดีค่ะ พี่เราสองมาเล่นกับอาฌอห์ณค่ะ จะพาน้องอาฌอห์ณทำอะไรเอ่ย
ตบมือ
ปรบมือเก่งจังเลยเอาไปไหม
บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว
จับปูดำ
จับปูดำขยำปูนา
ครับ
ดูครับแล้ว
ครับผม
ครับผมยิบโย โยโยโย ยี่ตุ้ม ตุ้ม เอือ ตุ้ม ไหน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 เอือ ตุ้ม เอือ บีบแกมึงอะสิทำตาบีบแกปี้ปี้กันแล้วนี่ก็เอือเลยนะ เออ ไปขายขนมเมืองอาซ่ามาขายขนม ไอศกรีมครับไอศกรีมครับ